สวัสดีจ้ะพี่น้องของไปจ้ามือนี้อาต่อยผ้าออกสวนเด้อจ้ะเด้อ ก็สิมาตัดนี่จ้ะ มาตัดไอ้ต้นแอปเปิลต้นเชอรี่กันจ้ะมื้อนี้อากาศดีมากๆเลยจ้ะวิวงามงาม นี่จ้ะ กิ่งข้างล่างนี่เขาสิบ่ตัดเขาสิเอาไว้ให้เขาเก็บตำๆเนาะจ้ะเนาะ ตัดเยอะเลยจ้ะ ตัดทุกต้น พี่ทิมบ่ได้ออกมาซอยจ้ะมื้อนี้พี่ทิมติดงานโอ้ยกล่องโยกเยก จ้ะถ่ายมุมนี่ภาพสิงามเนาะก็เอาใส่รถพ่วงนั่นจ้ะ รถพ่วงที่เก็บฟืนเท่านั้นจ้ะเนาะ ทุกปีจะช่วงเดือนมีนาเมษาเนี่ยเขาสิเริ่มตัด ต้นไม้กันแล้วเนาะอันนี้สิเป็นต้นเชอรี่จ้ะที่อาต่อยเก็บปีที่แล้วที่หลายๆเนาะจ้ะที่ดกๆนี่จ้ะ ก็วิธีการตัดเขาก็ สิแยกเนาะก้านใหญ่ก้านน้อยถ้าคนตัดบ่เป็นกะถ้ามาตัดกะโอ้ย สิบ่ออกลูกดกเลยได้จ้ะปีนี้ นี่มันตัดโอเคอยู่แต่ต้องยอดยังบ่ได้ตัด เลยสิบอกมันเนี่ยตัดต้องยอดเนี่ย อากาศดีดีมือนี่บ่หนาวหลายจ้ะใส่เสื้อแจ็คเก็ตบางๆมากก็ได้จ้ะ คุณลุงก็ตัดละเดี๋ยวตาสิตั้งกล้องไว้มุมนี่เนาะจ้ะเนาะ คุณลุงก็ลูกก็เก็บไม้ ใส่รถนี่เดี๋ยวจังหน่อยก็ ลูกมันทำมาต่อยเพิ่นก็สิมาเอารถเพิ่นไปเนาะ
Achso, der liegt da.
ตัวนั้นใหญ่เนี่ย ใช่อ่ะ เอาพูดที่จะอาขาดเจน เดี๋ยวนี้ต้องกองเลยเนาะ พ่อจะตัดอีกไหมเนี่ย เดี๋ยวเก็บมากองใกล้ๆ มากองใกล้ๆก่อนนะ เดี๋ยวก็เอาขึ้นทีเดียว
Ja.
โอ้ป้าตรงนู้นตาทางไหนดิ
Ja, ja, ja,
เดี๋ยว
ja.
ที่นี้กูละ ไม่ได้นี่หนูเอา ไม่ยอมขึ้น ที่มุดนิกแก มาพี่น้องมาซอยกันลากฟืนมา นั่งเบิงให้หยังเบิงกับบ่มาซอยเนาะ ห่วย ยืนมือกับมาซอยกันเด้อพี่น้อง โอ้ยเอาต่อยเอาไปไหนบ่นี่ โอ้ย มันสิฟาดกล้อง Du schneiden und lassen nachher, wer schmeißen rein. Schneiden einfach.
Ja, ich muss auch reinschmeißen da.
Na, wir machen besser, Schatz.
Das ist schon davor da.
เดี๋ยวนี้แม่หนูว่าแม่จะเอาออกไปได้ไหมเนี่ย อ่ะ
Lass mich mal rausziehen.
นั่นละ
Das ist
เดี๋ยวนะ ดึง โอ้ย แม่ ดึงออกไป
Oh, das weg.
ดึงไปเลย
Weg.
Ja. Ich wollte dich nicht sehen. Wenn ihr gewusst, ich komme bei mein Foto, mein Video. Ja.
Okay, Kamera um.
<laughs> Ich weiß doch.
Da kommt alles gehend nach oben.
<laughs>
Kamera.
Ja.
Kameramann.
So, Papa, schneiden, schneiden. Komm, oder der nicht mag du. Nur, Papa mag langsam.
Ja. Ja, ich weiß doch.
Wenn du nicht magst, wäre nicht fertig. Papa, schneid das auch. Bei warten, nein, und dann nicht schneiden. Besser.
Ich bin Schneider noch.
แบ่งงานให้ลูกเฮ็ด
Mama hat schon noch.
บอกให้ลูกเป็นคนนั่น ตัดกิ่ง เพราะถ่ายพ่อเพิ่นตัดนั่น มือนี่บ่แล้วดอกจ้ะอุ้ยเดี๋ยว กิ่งนี่มันโดนกล้อง ออกกันเนาะ โอ้ย มาซอยกันเด้อพี่น้อง มาจ้าต่อยเป็นคนตัดกิ่งหน่อยเอง ฝ่ายแฟนเอาต่อยตัด มือนี่บ่แล้วจ้ะ บ่ได้เมื่อบ้าน แล้วนี่แม่ตัดไปแล้วหนูมาเก็บใส่นะ ถ้าพ่อตัดไม่มีทางได้กลับบ้านหรอกวันนี้ นี่ เอาต่อยแข็งห้างขนาด
Nee.
เดี๋ยวนี้แม่ตัดงี้เลยเนาะ
Hm?
เอาไปเลย ถ้ารอพ่อเก็บ พ่อตัดไม่มีทางเสร็จวันนี้ แม่ก็ตัดอย่างนี้เลยเนาะ โอ้ย เข่าแม่บันไลเนี่ย
Nee, das war braucht ihr nicht zahlen, du.
แม่เดินนี่หนูเอาไปเลย
Ja.
อันนี้ตัดประมาณนี้เนาะ โอ้ตอนน้องขาไปนี่นี่ดีมากมา สอนเป็นไปปะ ไปเลย <coughs> มาพี่น้องจ๋า ตัดกิ่งเหรอ โอ้ย
Kaputt?
นี่ขับพุด หัวร้อนหวาน
Ja, nicht mehr
โอ้โหเดินนี่
das ist ja auch.
โอ้ย วู้ ห่อนตะมวนพี่น้องจ๋าเหตุงานแนวนี่ เบิ้งเสือต่อติดตาเบิ้งใกล้ๆ
Die schon mal die in der Luft. Ja. Und schon mal die Ecke. Schön
เก็บปลาเฉยเลย
Nee. Ich kann nicht kümmern.
คุยกันไปก่อนเด้อพี่น้อง <laughs> บอกให้พี่น้องคุยกันไปก่อน ตอบคอมเมนต์กันเองได้วันนี้ เนี่ย เดี๋ยวไปตัดเบิ่งใกล้ๆ อุ๊บเฮ้ย ก็สิได้พี่น้องเอ้ย
Schon mal aber da vorne den ich verschneiden, weißt du, diese bringt das. Irgendwo bringt es da nicht.
Guck da ab. Guck mal.
Soll ich mal drüber, Dennis? Ja. Ich gebe dir noch ein paar da nur durch die vorne rein da.
Ja. Die kann auch gleich hoch, oder?
Hast du schon immer gar nichts gemacht. Du, letztes Jahr, vorletztes Jahr da nicht so viel rausgeschnitten. Ich sage, du musst mehr rausschneiden. Bei dem ist es jetzt auch so viel, weißt
Ja.
du?
Die legen da mal ab. เอาไปทิ้งไหน oder? Die große?
Nee, die sind da nicht, die versägen wir noch, die verbrennen. Ja, nächstes Jahr verbrennen wir.
Ja.
Die ganz dicke, die nehmen wir nicht rein. Hast du von hier freigelassen?
Nee, ich hab das schwarz, nein.
Ah, ja, okay. Ja gut, jetzt ist eh nicht mehr.
Guck mal, hat wen, guck mal. Wenn ich gebe.
Ja.
Die Nacht ist bloß hey morgen, das reif geht, da war der Auto noch vor zum Teil.
Was war?
Auto, Scheibe, das 2, 3 Grad minus geht. Und da war habe ich übrigens vom Morgen. Also, Nacht ist schon noch kalt.
Ja.
An der Weg. Schon schön.
ตะไคร้บ่คมเรือต่อยเบิดแห้ง เนี่ย เอาต่อยคิดว่าต่อยเบิดแห้งหลายกว่าเนาะ แพทริก โอ้ย
Dinge haben, das kriegst du nie oben drüber, das ist nichts, das kannst du vergessen. Wenn man noch Plan aufmachen muss,
เพิ่งขึ้นไป เหยียบละลากก็ไปข้างในอีก
zum Leisten ist jetzt auch nicht schlecht, wenn das hoch ist, weißt
Ja.
du. Ja. Das ist ja das
ส่วนฟืน ที่ตัดไว้ อัน พวกนี้ก็เดี๋ยวเอาไปเรื่อยเนาะเรื่อยทำฟืน
so fest machen von hinten rein.
ก่อไฟสำหรับปีหน้าเนาะจ้ะพี่น้อง
Wenn oben rein, das bringt gar nichts, dann musst du auch fest haben.
หยุดพักก่อนพี่น้องจ้า พักดื่มชาโอ้ยต่อยใส่ถุงมือมือเปียกเบิด เนี่ย
Da, wie siehst
พ่อมีถุงมือผ้ามาปะ
du.
เมื่อต่อยเปียก
Mein
เปียกน้ำ
Kind aus.
อากาศดีอยู่จ้ะ ฮ้อนบ่ หลายจ้ะพี่น้อง
Langsam wird wieder frischer.
Ah?
Wenn die Sonne weg ist, ist es frisch.
Ja, nein, auf jeden Fall. Ja, gut,
มันก็อากาศเย็น นิดๆนั่นแหละแต่ต่อยพิษเองมือนี่
das Sonnenschein ist schon mal.
ใส่กางเกงมาสองโต
Ja, das ist auf jeden Fall frisch.
Mhm.
กว่ากูลุงถอดล่ะ
So warm ist jetzt nicht, ich bin aber am Anzug.
อีมดเอาใหม่โหสเอาสิฮะ บอกลุงเดี๋ยวต่อยถอดกางเกงคือกันเอาต่อยทำชาขิงมาดื่มจ้ะดื่มทุกมือเด้อจ้ะเด้อชาขิง แต่บ่ได้บ่ มีสูตรคืออาต่อยเฮ็ดกะ ต้มชาขิงเอาจ้ะต้มแล้วก็ใส่น้ำตาลทรายแดงเนาะมาจ้ะ โอ้ยฮ้อน
Morgen
นี่นาต่อยใส่หมวกมา
Wochenende.
ฮ้อนแดด
Das soll nochmal mit morgen, wenn der nochmal kommt zum Schneiden.
โอ้ยอยากถอดเสื้อเป็นผู้ชายนี่ดีอย่างเนาะถอดเสื้อมองได้ก็ถอดได้
Ich jetzt voll machen will.
เอาได้ชาเบียร์ชนปะ อากาศเริ่มเย็นล่ะ เอาต่อยใส่เสื้อกันหนาวล่ะพี่น้องจ้า ใส่คุณลุงเอา อันนี้มาแค่อันเดียวเองมือไอ ถุงมือว่างั้นนะต่อยใส่ถุงมือพลาสติกเบิ่งนะ มือแดงเบิดเลยกิ่งใหม่มันปัก มาลากต่อกันจ้ะ อ๋อตรงนี้แม่ตัด นี่กันมาน้ำมันไหน
ได้
นี่มันไหนกัน
Ja, das sind die von her.
แม่ดึงผิดข้าง
Mal die Äste raus, du fauler Sack.
พระอาทิตย์ก็เริ่มสิตกดินแล้วเด้อจ้ะเด้อเบิ่งพระอาทิตย์แสงสีทองกำลังสิลับขอบฟ้า
Hätte ja mal anstrengen.
Das sägst du wieder zusammen, du sollst eh noch weiter nehmen. Wo sind echt die liegt?
งามมากเลยจ้ะ
Wo?
เบิ่ง
Da hängen zwei Stück drin da drüben.
สองฝรั่งคนคุยกันคือสิขากันนี่พี่น้องจ้ะ จ้ะ แล้วตอนสิพาไปเบิ่ง ได้เวลาละจ้ะก็ทีนี้เมื่อบ้านแล้วเนาะจ้ะเนาะ
Ja,
พระอาทิตย์เริ่มตกดินแล้วเดี๋ยวมื้ออื่นออกมากันอีกครั้งนึงจ้ะ
Ja, wenn oben steht hoch.
โพสต์ใจก็ มื้อนี้ก็เป็นวันที่สองได้จะมาเก็บฟืน มื้อนี้อาต่อยออกมาสานเนี่ยจะโมเตกับเขาเนาะ จากบ้านที่เหลือเยอะๆเนาะมื้อนี้เก็บเตียนลงล่ะเดี๋ยวต้องตัดไม้อีกจ้ะพี่น้องจ้า
Nee,
อาต่อยละ มักเครื่องตัด
nur wenn er jetzt kommt, steht er schon ein paar andere noch.
ไม้อัน นี้แบบใส่อาคูด้วยจ้ะใส่แบตเตอรี่เนาะนี่จ้ะ มื้อนี้ก็เกือบสิเต็มรถแล้วจ้ะ เดี๋ยวต้องตัดต้นข้างหน้านี่อีกนิดนึงต้นใหญ่ตัดออกจ้ะ มันได้เวลาตัดแล้วเนาะจ้ะเนาะนี่ก็เอาต่อยหอแนวกินมานำจ้ะได้เบิ่งกันจะว่าต่อยแฮเอาแฮว่าสั่นหอหยังมากิน เพชรมาพี่น้อง ใส่บุญทำไม่จ้ะ Hi Mike Du lag ja.
Du schau, du warst spazieren. Wenn es gleich mitbrauchst, ist eine halbe Stunde ist schon rum wieder.
Der Klaus schafft Abwechslung mal und du hockst da und isst. Normalerweise läuft da hier jetzt mal generell was verkehrt, oder? Lass das schmecken, guter Appetit.
Danke. Ich hab
ไม่เอฟดูวิทกูมา
alles aufgeräumt da.
Nee, du, ich habe gerade vorhin gegessen, danke, ich bin eingeladen worden.
Alles aufgeräumt schon gut nach.
Naja, fleißiges Kerlchen. Ab jetzt kann er es immer machen.
Bin schon geschafft. Jetzt muss ich.
Ja, auch
มาแล้ว
die Leiter ab und sagt gleich mal dahinter.
คนแล่นไปเอาบันไดมา คุณลุงมานั่งพักผ่อน
Jetzt muss ich noch. Heißt Marian.
Das muss ich Anhänger rein. Und trampeln.
Mehr, schneller, weiter, besser.
Scheißdreck da hier, scheiß echt hier.
Aber ehrlich,
Kannst du nicht mehr sehen. Warum zündest du es einfach an, Papa? Mach ja Feuer und zündest an die Scheißdinger.
Die brennen nicht.
Na klar brennen die. Da lass Benzin drüber, dann brennt das Ding.
Ja, da kommt Polizei.
Oder zündest den Anhänger an, keine Ahnung, das ist viel schneller.
Du, früher haben wir sie mal anzünden, haben wir so Hiefer gehabt.
Ah ja, klar.
Wenn wir es anzünden.
มื้อนี้ก็
Und
ลูกชายผู้ใหญ่มาซอยลูกเด้อพอลูกชายผู้น้อยเพิ่นต้องเรียนหนังสือเนาะ
Tim, dann Alldeel drüber gelegt, Alldeel. Das brennt.
คือเอิ้นหยังล่ะอันเรียนทั้งอันนี้น่ะ ออนไลน์ น่ะ
Das kannst du nicht mehr machen, da wirst du gestorben, ja, was ist.
เพราะเดี๋ยวเอาที่ หน้าเอาที่ใดเป็นกระสอบ
Das war vor 20 Jahren, weißt
Ja, das ist doch kein mehr hier, oder?
du. Ich darf's nicht, ich darf's nicht. Wenn sie da noch raus wollen, dann riecht es weh aus. <laughs> Weißt
แบบ
Ja, aber manche verbrennen doch auf einem Stück was.
du? Ja, aber ein bisschen das was zu bringen, aber auch nicht. Ich kann das hier machen, weißt
คุณลุงเรากินข้าวเหนียวกระสอบ กินข้าวเหนียวกระสอบพี่น้อง
du?
เฮ้ยมาเลย
Dann ist überhaupt nichts mehr.
พระอาทิตย์กำลังสิลับขอบฟ้าขึ้นฮอดบ้านเฮาเด้พี่น้องเนาะ